พระเจ้าเป็นใคร พระเจ้าเป็นองค์ตรีเอกภาพ เป็นพระผู้สร้างและพระผู้ช่วยให้รอด เป็นองค์อธิปไตยที่ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ และเปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความเป็นธรรม พระเจ้าเป็นองค์ตรีเอกภาพอย่างไร พระเจ้ามีเพียงพระองค์เดียว แต่มีสามบุคลิกภาพ คือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสามมีฤทธานุภาพและสง่าราศีเท่าเทียมกัน พระเจ้าเป็นผู้สร้างอย่างไร พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เป็นอมตะและไม่มีใครสร้างพระเจ้า พระเจ้าเนรมิตสร้างสรรพสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทั้งปวง โดยพระวาทะและพระวิญญาณของพระองค์ ทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างนั้นดีเลิศ พระเจ้าปกครองสิ่งที่พระองค์สร้างอย่างไร พระเจ้าปกป้องเลี้ยงดูและครอบครองทุกสิ่งที่พระองค์สร้างตามพระลักษณะของพระองค์ และนำพาโลกนี้ไปตามน้ำพระทัยที่ดีเลิศประเสริฐของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นนอกจากการตัดสินใจของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ช่วยให้รอดอย่างไร พระเจ้าช่วยมนุษย์และสรรพสิ่งให้รอดพ้นจากอำนาจของความบาปและความตาย แผนการแห่งความรอดนี้เริ่มต้นก่อนการทรงสร้าง มีจุดศูนย์กลางที่พระเยซูคริสต์ และจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระเจ้าสร้าง ปกครอง และช่วยโลกนี้ให้รอดเพื่ออะไร พระเจ้าสร้าง ปกครอง และช่วยให้รอดเพื่อพระเกียรติสิริของพระองค์เอง และสวัสดิภาพของโลกนี้